มาแล้วครับพี่น้องครับ ขนของพลุงพลังมาแล้ว โอ้นั่งอยู่ใกล้กันกับ
จอมยุทธบ่จอมยุทธไปเอาของมา นี่อะไร
กินไปเขา
บ่เดี๋ยว
หอบเอียงพลุงมาแล้ว
ถือว่าบ่หลายเด้นี่
ฮะ
ถือว่าบ่ทันหลายเบาๆนี่ตอนนี้นะครับมองเข้านี่แหละ
เบาๆแล้วบ่ จอดรถใส่บันข้างหลังนี่ ใครอยู่ นี่แล้ว
ข้างรถบัสพอดล
ไอ้กับเขามานี่แล้ว
นี่
พี่น้องหลายได้มือนี่พี่น้องหลาย
พี่น้องหลายพี่น้องหลาย
โอ้
ร้านไอ้ร้าน
โธ่ อันนั้นสิมาเอาดิฉันบ่นั่นเพิ่นนั่น
ออดิชั่น
โอ้ห่าวแท้เนาะเนาะ
ออดิชั่นไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้น้องอ่อนน้องส้มป๊อกมาแล้ว คุณนะครับ พี่น้องน้องไดมอนด์มาหลายเลยครับมื้อนี้ครับ ไปเฮาหาเลาะที่นี่พี่น้อง หาเลาะหาเลาะ พี่เวอร์ครับนอนที่เราครับนอนที่เราล่ะ กิจวัตรประจำวันคือนอน สาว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 แจ้งนี่เห็นหยังเนาะ
สาวๆบ่โอ้ยนั่งพับเพียบกันสาว
บ่นี่ไหมสาวสาวแจ้งนี่ไหม แต่งหน้า กินข้าวไป สาวสาว กินแล้วโอ้ เอาอย่างคือมานั่งอยู่ผู้เดียวอันข้างนอกคือมานั่งสาดน้ำมู
บักแซ่บเอ้ยสาดไงบักตีมึงบอกมานั่ง
บ่เฮาย้านหมู่บ่ได้นั่งไงเฮา
โอ้ยันหมูไปนั่งเออดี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 
ฮักหมู่แหมผมเป็นคนดี ฮักหมู่ไง
แมนบ่เนาะแมนบ่มีสาดน้ำมูติเนาะ
บ่ที่ไหนก็นั่ง
แม่นบ่
แหมแต่ว่า ด่าแต่ละคนมันใหญ่คือหยังนี่
เนี่ย
นั่ง
อีหลาเอาไอ้เครื่องท่านสิไปเข้าไปก่อน ไปยังกินได้เฮือนนี่โอ้
เขาก็อาย
ครับผมเอาเส้นแสบครับเส้นแสบ อีนี่น้อยนี่คือ อันนี้ นางปลา อันนี้ร้องพื้นตีหนู โอ้ย
พ่อแม่ก็4-5 บาท
4-5 บาท นั่งจะคนนี่สาดสองพื้นนี่ หาสาว โอ้ ฟังเท่านั้นนั่นไอเอกบ่นั่งหันน่ะ โอ้เรามาเลยมากครับ น้องๆแดนเซอร์ครับ สุดนะ ตอนทางนี้พระเอกวัดศิวดลครับ พระเอกวัดศิวดลกับน้องมานะนี่ครับอยู่ใกล้ๆกัน ยังมาท่านไหนมาครับพี่น้องครับน้องมานะมาแล้ว อันนี้พระเอกน้อยครับ
มาแล้วครับพระเอกน้อยครับ
ดาวรุ่งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับดาวรุ่งดวงใหม่
พ่อกินของไป
กินแล้วกินแล้ว
เดี๋ยวอยู่ใส่ขั้วอยู่ทางไหนขั้ว
นั่นอยู่ทางนี้
ต้นไม้บ่
อยู่ท้ายรถพวกรอบนี่
แล้วพ่อนั่งอยู่ใส่ไป
ตอนนั้นอยู่
ทางออกนะทางออกนะ
ทางออกแล้วแม่น
ป้องกันเล่ป้องกันเล่เพื่อที่เขาสิออกก็คือต้องผ่านพ่อก่อน
อยู่ขับท้ายลุ่มตุ้มลูกตุ้มเต้าไว้
โอ้โอ้ป้า
มาบ่ดีว่าต้องเจอก็พอก่อน
โอ้ ในการเลยครับ
ถามมาบ่ดีหัวสักแล้ว
เนี่ย
นะ
ได้หันมาดีดิ
หันมาดีใคร
ใครได้การได้การ <laughs> ตามนั้นแหละครับพี่น้องครับ โอ้ สาหัวหน้าเรามาเลยบ่ท่านเห็นอยู่เห็นตาห้อยนี่
ท่านเห็นบ่ โอ้คนดังเขาบ่มาง่ายดิ
จังว่า ผมยันแล้วเก็บดากผมก็เลยเอาเฟืองมาปูไว้ก่อนนะเนี่ย
เรียกป่วยพร้อม
แม่นครับปูเฟืองไว้ให้
คนดังเขาบ่มาง่ายดอก
แม่น ว่าอีน้อยว่าขันเราหิวก็ให้เรากินเลยพะนะว่าเห็นเรากินเฟืองจะได้ แล้วมันกัดตายเนาะครับเอา
กล้วยที่มันก็ตายดิ
<laughs> เอาจริง อุตส่าห์ผมเบาลี่นะแม่
กล้วย
งามกล้องไอ้งามเขาไปเบิ่งเด้อ
งานเราก็จะพี่
งามปาดอีน้อยนี่แม่พี่น้องบ่เคย เอาเวลาเฮานำตัว
เดี๋ยวถามภาพยูต้า
โบกปูน
ปูซีเมนต์ ปูนแบบหนาเวอร์ โอเคเจ้พี่น้องครับวัดทับกัน
ได้ฟ้อนเสิร์ฟบ่
บอจ้า
เพิ่นเต้นซื่อบ่
เป็นคือที่กี้ได้ฟอนอยู่จ้าแต่ว่าป่วยดูก็เลยออก
ค่อยดู
เขาบอกว่าแค่เต้นยังบ้าเลยไม่กล้าให้ฟอนไม่กล้าให้ฟอน้เสิร์ฟ
โอ ถ้าเต้นก็บ่ถึงจังหวะติลูกเพิ่นจังได๋
โอ้ยเจียวเด้อวันแม่หนูนะ
เตี้ย ปาด อันนี้แก๊งหยังก็ซื้อแก๊งนี่แก๊งหยังนี่มีซื้อแก๊งไป เขามีแก๊งปลาลูกคอกเขาก็มีแล้วแม่แก๊งเจ้าของแก๊งหยัง ฮะปลาหยังก็ลูก ปลาหลังปลาไหลโอ้ย
ปลาไหลมีหู
ปลาไหลไม่รู้จังได๋
ปลาไหลมีหู อันนั้นข้ามมันเวอร์หรือเปล่า
คุณน่ะแก้วบองก็กินเป็นเด้อพี่น้องครับธรรมดาเด้อนี่
เจ๊แจกกับพี่น้อง
เห็นว่างามๆนี่กินแก้วบองก็เป็นเด้อ
แซ่บมากเลยค่ะ
คุณน่ะโอ้ย
วันนี้หนูยังไม่ได้แต่งงานอยู่
เป็นหยังคือว่าหั่น เอาใส่น้ำกันตีใส่หยัง
ขาไข่อยู่
ใส่หยังใส่อันนั้นบ่
พี่น้องขาไข่ทรหดแท้เสื้อสมกัสยางก็กางเกงในกับเสื้อสม
อ๋ออันนี้ เอาคือได้ใส่น้ำกันมันมีอันเดียวบ่
แบ่งปันกันใส่ เสื้อในก็แบ่งกันเหมือนกันค่ะ
โอ้ย ผู้เบาเด้บัดนี้ผู้เบาเด้ ผู้เบาแบ่งกันอยู่บ่ผู้เบา เอาผู้เบาเอ้ยนั่งอันนี้ว่าบ่แบ่งเด้อพะนะ
ไม่แบ่งนะคะหนูไม่ได้ใส่เกงในผู้ชายด้วย
เอากับพ่อตัวเนาะ
อ่ะแล้วใส่กางเกงในผู้หญิงไม่แป๊บหรอ
อีกฉันมีนิดเดียว
โอ้ตลก
คุณนะ
เอาให้พูดจริง
ขนาดนี้ยังแป๊บเลย
เดี๋ยวไอ้ไปเอามาให้ถ่ายจะเข้าเด้อ
ว้า จริงๆไป ลักกล่องเรา
สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็โบก อันนี้ก็โบกปูนซีเมนต์นะคะตอนนี้ โบกเป็นซีเมนต์ค่ะโบกปูนซีเมนต์
หน้ามันจะงามมันจะไม่หยุ่งนะคะ
พี่ออดดี้เหรอ
ออดี้ เอาโบกน้ำ โบกปูนซีเมนต์ค่ะ
มาหาเลยด้วยค่ะหนีด้วย เห็นไหมใช้ดีมากเลย
เออฉันใช้ฉันรอเธอ
กับกุหลาบกับปราสาท
อ้าวมีไข่กี่ไข่อะ ไข่เดียวเหรอ
โอ๊ย
นี่บอกมีสองไข่
มีไข่เยอะก็คือพิการแหละ ได้อยู่ที่การ
ยังไม่หามันได้นี่เอากระเป๋านี้ แกกระเป๋านี้ เฮียไหน พอผิว แป๊บได้ไหม รออยู่
เอาพี่ไปไหนนะ
เราไข่ให้เรา
แม่ไข่กันไหมเดียว
ปันกันเอานะ
ตัดครึ่ง
ปันกันเอา
ขอบคุณพี่ฮอตดี้นะคะได้เราสามไข่
สามไข่ แม่นบ่แม่นอันนี้แม่นอันนี้บ่
แม่นจ้าขอบคุณนะคะ
คุณน่ะคุณน่ะนั่งอันนี้แล้วจำนะคุณน่ะจำเอาจำเอาคุณน่ะ โอ้ยเนาะ อุปกรณ์บวกปูนครับพี่น้อง ให้สาวๆน้องๆเพิ่นแก่งอีหยังดอกแก่งปลาไหลเพิ่นว่า
ปลาไหลมีหูค่ะ
ปลาไหลมีหู โอ้แก่งปลาไหลมีหู สร้างว่าจ้ะเนาะ เอาพี่น้องเฮาคลิปนี้กันล่าพี่น้องเพียงซ้ำนี่ละล่าจากแก่งปลาไหลมีหูครับพี่น้องครับ เอาถ่ายรูปงามๆหนึ่งเอาหันหน้ามาได้ไหมล่ะเนาะหนึ่งสองเอาอย่าบังกันสิ้นกันผู้ทั้งหลัง เอาหนึ่งสองสามแก่งปลาไหลมีหู